ตอนนี้ไลฟ์สดนะครับกำลังวุ่นวายนะครับวุ่นวาย เข้าโรงพยาบาลครับตอนนี้เข้าโรงพยาบาลทั้งสองคน แล้วคนนี้ไม่ได้เข้าครับคนนี้มาเฝ้าคนป่วยนะครับ พี่ไนท์เนี่ยมาเฝ้าคนป่วย นะครับ เนี่ยพี่นิวก็ เข้าน้ำเกลืออยู่ ไหนไหนพี่นิวเข้าน้ำเกลือตรงไหน น้องเหนือก็เข้าน้ำเกลือเหมือนกัน โอ้โห ทั้งสองคนเลยนะครับสามคนเลยนะครับ น้องเหนือไทยครับไทยน้องเหนือไทย อะไรลูก โอ้ย ครับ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  อยากนอนบ่นี่ โอ้ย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 โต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 นี่ไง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  ตาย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  เอาไปยังแม่ คุณย่าเป็นอะไรเนี่ย ง่วงเหรอ อ่ะเอาคุณพ่อเมา คุณพ่อมาเมาเลยเร็ว ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
มา
คนป่วยครับป่วยทั้งสองคนเลย
จานกับรถเก็บเก็บเก็บ
ครับ
โอ้เบิ้งในเฮ็ด
เนี่ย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 เอาตัวนี้เขาอย่าเข้าตู้เย็นเด้อตัวนี้บ่ให้เข้าตู้เย็น กินข้าวเพิ่งเสร็จนะครับ เอ้ยห้องนี่สองคน สองเตียงครับ สองเตียงเลยครับคุณย่าเป็นคนเฝ้าคนไข้ครับ เฝ้า เสลับสลับสลับ ว่ามันเสลับที่มา คนไข้ครับ คนไม่สบายครับคนไม่สบาย คนนี้นะครับคนนี้มาเฝ้าคนป่วยนะครับแต่คนนี้มาเฝ้าคนป่วย <laughs> คนนี้มาเฝ้าคนป่วยมาเฝ้าพี่นิวใช่ไหมลูก อะไรนะ เหรอครับ พี่ไหนมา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 เฝ้าพี่นิวใช่ไหม มาเฝ้าคนป่วยใช่ไหมลูกว้าพี่นิวทำอะไรอ่ะ เข้าน้ำเกลือหมดทั้งสามสองคนเลย เอาจะไปไหนพ่อมา นอนได้แล้วนอนได้แล้ว ครับ
อันนี้มาอันนี้มาเอาทิ้งซะ
อีกคนนะครับ อีกคนไม่รู้ดูอะไรนะครับ พี่นิวดูอะไร พี่นิวเป็นอะไรบอกขอแฟนเพลงหน่อยนี่ พี่นิวเป็นไข้เหรอลูก พี่นิวเป็นหอบครับ พี่นิวเป็นหอบหืด ใช่ไหมลูก พี่นิวเป็นหอบ น้องเหนือท้องร่วง น้องเหนือท้องร่วงหรือพี่นิว น้องเหนือท้องร่วงนะครับ ถ่าย
ว่าแก้ขนม
เอาไหมน้องเอาไหมน้อง
ไม่ โอ้ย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 
ไม่สบายครับ ไอคนกลางเนี่ยมาเฝ้าคนป่วยนะครับ
ขวดพี่นิวอยู่นู้นขวดไหนอยู่นู้นไงมามาเอาขวดนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวชงให้ใหม่ เดี๋ยวชงให้ใหม่
โนโนโนพี่
เอามามาให้น้องก่อน
ไปไม่ได้ อยู่อยู่อยู่
เบิ่งเอาครับสงครามโลก
เออพี่นิว
แทแทแท
โอ้ยมันติดน้องน้องสิติดก็น้องเลย
ยังที่แพ้ไม่ได้เลย
แมน อะไรนะพี่นิว
วุ้นลันติด
อะไร
กินน้ำน้องมันสิติดไข่น้ำน้อง คุณหมอยังเราบอกระวังอยู่
วุ้นลันติด
เลยลูก
อย่าลืมเอาของเล่นวุ้นลันติด
อ้าวโอ้โห
กู วุ้นลันติดกู
โอ้โห พี่นิวทำอะไร
วุ้นลันติดปาร์ตี้
โอ้โห
วุ้นลันติดปี
โอ้โห
พอพอพี่นิวมันจะเลือดออกไง
เออ อย่าทำแรง
เดี๋ยวคุณหมอก็เดี๋ยวคุณหมอก็ไปเจาะใหม่
ไม่มี ไป
เออไปไปไปหาคุณหมอเจาะใหม่ไหม
มามาต่อสู้กันก่อน
มา
<laughs>
นี่จะ เยอะ
เฮ้ยอย่าทำพี่ จะ
เยอะ
ซอยกันปุ่นนะปุ่นนะ
เยอะ
ว่า
เยอะ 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 เยอะ
โอ้โห โอ้โหโอ้ตาย พี่นายเป็นนักมวยเลยลูก โชว์ อย่าอย่าทำกันนะ
พอแล้วพี่นิวมันจะตกนะสายจะ
โอ้
เออ
โห
ขาด
ใช่สาย
โอ้โห
สายน้ำเกลือจะหลุดนะเนี่ย
พี่นิว
พี่นิว
ว่าย
เยอะ ไม่
ปิดไม่ต้องดู
เอ้ ยอยากรู้
ดูก็มานั่ง
แบบไหนก็เนี่ยโอ้เยอะ
โอ้โห
ถ้าไม่นั่งก็ปิด
นาง
นั่งลง
เยอะเยอะเยอะ
อ่าปิด
เยอะ
นั่งลง
บอกว่าอยากลุกขึ้นดู
ไม่นั่งดีๆ
ทำไม
อ่าปิด
เออดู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 เอาให้ดูแต่นั่งดีๆ
ไหน ไหนก็ออกไปสิ
อะไรอีกปวดหัวไหม เป็นไรลูก
นั่งทับกล้องซ้อน
โอ้เจ็บแผลแล้วบ้าเนี่ย มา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  โอ้ยปวดหัวนะเว้ย ลงมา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  เจ็บไหมเนาะเจ็บไหมเนาะ กินสอพี่นี่
อ่ะ
นี่ไงกินมาเมาเร็ว
อ่ะ
ขี้มันห่อนได้มากเลย เนี่ย
เออห้อน
ขี้มันห่อนไหมแม่
สมมติเป็นใครสมมติ
ติดติดไข่น้ำกันเลย แค่
I like monster.
เอาลูกกินมามามา
I like monster.
แมน
Monster.
บอมันเป็นน้ำมูกพ่อม สามคนแต่แท้
เดี๋ยวนอนกันเลย
แมน นี่มันขี้อุ่นตั้งแต่เมื่อเช้านี่คุณปู่
โอ้ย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 
อย่าไปปิดไว้งั้นลูกคุณปู่นี่ อ่ะกินมามัม
พี่นิว พอพอ
พี่นิวกินไหม
เออทำอะไร
อย่าทำ
ทำอะไร
อย่ามือไปปิดนั้น
เฮ้ยมากหลาย
เออไม่
นั่งลง
มากหลายมากหลาย
ไปคนขี่สู่บึ้ง เอ้ยอย่าปิด
นี่แต่บักคัก
พูด นะ พูดอีกปิดเลย
นี่แต่บักกังนี่แต่บักจังจัง ดูดูหน้านี่ ดูหน้าโอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย โอเคนะครับอยู่คนละมุมแล้วครับสามหนุ่มสามหนุ่ม อะไรพี่นิว ดดูอะไร เป็นไข้ครับไม่สบายทั้งสองสามคนเลยคนนี้ก็จะเป็นแล้วเนี่ยคนนี้ก็จะเป็นกินมามัมลูกมามัมเลยเอากินมามัมนอนเลย
นอนไป
นี่ไงคุณปู่ให้ดูแล้วไงคุณปู่ให้ดูแล้ว เออ
อย่าเสียงดังสิ
อ่ะ ครับครับผมครับเออไม่ต้องเสียงดัง เดี๋ยวโรงพยาบาลเขาจะวุ่นวาย คนเสียงดัง
ไม่ได้ยินอยู่จะเสียงดังทำไม
หรือลูก ครับผม
โทรศัพท์ว่าอย่างไร
อย่าเสียง
เฮ้ยเสียง
อย่าเสียงดังสิพี่
เออพี่นิว
ดูอยู่
เงียบ
ก็อย่าเสียงดัง
มาปิดปิด
เอ๊ะ
งั้นก็อย่าพูด
ทำไมต้องถึงไม่พูด พ่อครับผมไม่มีพูด
เออก็เงียบเงียบ
เดี๋ยวคุณคุณปู่เรียกลุงโซ่มารับก่อน มันค่ำแล้วเนาะ คุณปู่จะไปทำงานแล้วลุงโซ่ ลุงโซ่มารับคุณปู่หน่อยครับ เรียกลุงโซ่มารับคุณปู่นะ โอเคนะครับ โอเคไหม ไอตัวเล็กท้องร่วงครับ ไอคนนี้เหมือนจะเป็นไข้ตัวร้อนมากเลยนี่ และไอคนนี้ เป็นหอบหืด ดูทีวีอย่างเดียวดูการ์ตูนอย่างเดียว โอ้โหดูหน้าพี่นิวทำไมจะเป็นนั้นชูชูชู
จุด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 
โอ้จุดจุดเหลือลูก โอ้โห
พอพอพอ
โอ้โอ้โห
ดีดีดี
โอ้โห โอ้ยโทรศัพท์คุณปู่จะพัง
ดีดี
พอแล้วพี่นิวนอนได้แล้ว เห็นแต่หน้าพี่นิว เอาพี่ไหนด้วยดูหน้าพี่ไหนด้วยดูหน้าพี่ไหนพี่ไหนก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม โอ้โห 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 อ่ะโอเคนะ โอเคนะ